พูดถึงอำนาจนอกระบบในเวลานี้เนี่ย มันก็จะต้องซ้อนกับสิ่งที่ว่าอำนาจนอกระบบ รัฐธรรมนูญหรืออำนาจนอกประชาธิปไตย ผมว่าเวลาเราใช้คำว่าอำนาจนอกระบบปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าคำความหมายหรือสิ่งที่เราพยายามจะใช้เนี่ยมัน บางทีมันมันไม่เคลียร์นะบางทีเราชอบใช้คำว่ารัฐธรรมนูญแต่ว่าพอเราเราก็ไปตรวจสอบรัฐธรรมนูญเราก็พบว่าไอ้รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะ เวลาเขาอ้างว่าองค์กรนั้นๆหรือบุคคลนั้นๆเนี่ยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ ผมฝืนนะครับบางทีผมฝืน คือผมรู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้โดย common sense นะว่าผมคิดว่าสิ่งที่มันขัดแย้งต่อสิ่งที่เรียกว่าอำนาจนอกระบบนั้นเนี่ยมันขัดแย้งกับสามัญสำนึกพื้นฐานของประชาชนในสังคมประชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันถูกตีกรอบและเข้ากับ ประชาธิปไตยให้ได้ก่อน เราต้องตีกรอบนี้ให้ได้ก่อนแล้วเราจึงค่อยไปดูว่าอำนาจที่มันไม่ยอมอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยหรืออยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราจะจัดการกับอำนาจเหล่านี้อย่างไร คือเราต้องพูดว่าอำนาจ เราต้องพูดว่ารัฐธรรมนูญเท่ากับประชาธิปไตยหรือไม่งั้นเราก็ต้องบอกว่าประชารัฐธรรมนูญต้องเป็นประชาธิปไตยให้ได้ ต้องต้องเป็นอย่างนี้ให้ได้ ขอขออภัยเสียงดัง ขอบคุณครับ ดังนั้น คือ อ่ะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ เกิดอะไรขึ้นเมื่อรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย มันก็เกิดว่ามีคนใช้อำนาจในรัฐธรรมนูญ ใช้อำนาจในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย ซึ่งไม่ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง และไม่ผ่านกระบวนการยึดโยงกับประชาชนแต่ว่าไปใช้อำนาจอธิปไตยประหนึ่งว่าอำนาจของตนนั้นเนี่ยเป็นอำนาจของปวงชน ไล่ตั้งแต่สว สรรหา ไล่ไปถึงองค์กรอิสระต่างๆ นะครับผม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 คิดว่านี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราพูดกันได้แบบง่ายๆพูดกันได้แบบชัดๆแล้วก็ตอกย้ำมาโดยตลอดผมว่าไอ้ที่สิ่งที่เราเห็นกันชัดๆและพูดกันได้ในทางสาธารณะง่ายขนาดนี้ถ้ายังเอาออกไปไม่ได้นี่เราไม่ต้องพูดถึงอำนาจนอกระบบที่เราพูดไม่ค่อยจะได้เต็มปาก นี่ขนาดเราแค่พูดถึงอำนาจที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยซึ่งมันอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังแก้กันไม่ได้เวลาพูดไปก็ถูกคนพวกนี้เกเร นะครับตลอดเวลาจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ที่คุณหมอตูนบอกว่ามันแก้ทั้งฉบับได้ต้องไปแก้รายมาตราในรัฐธรรมนูญก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นไม่จริง รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ที่เขียนโดยรสช.เนี่ยก็ถูกแก้ไขในมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด ถ้าผมไม่พลาด เพียงแต่ว่ารัฐบาลในเวลานั้นคือรัฐบาลของคุณชวนเนี่ยพูดเหมือนที่คุณหมอตูนพูดก็คือบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ได้โดยทีละมาตราคล้ายๆกับเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญพูดประมาณนี้แหละ แล้วคุณมาแต่สุดท้ายก็แก้ได้ใช่ไหมครับถ้าแก้ไม่ได้เราคงไม่มีสสร แล้วก็ไม่มีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อะไรนะ เอาอีกแล้วเดี๋ยวคุณหมอตุลก็อธิบายเพิ่มเติม กลับมาประเด็นว่าในเรื่องของผมอยากจะชี้ว่า อำนาจนอกระบบ ที่เข้าไปทำลายทั้งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเข้าไปทำลายระบอบประชาธิปไตยในเหตุการณ์ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นเนี่ยอำนาจนอกระบบนั้นยังมีชีวิตอยู่ และมีชีวิตอยู่ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามศูนย์เก้า คือบ้าน ลัง อะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะเรียกอะไรจะเรียกอะไรกองทัพเหรอ มันยังมีชีวิตอยู่ใน รัฐธรรมนูญเป็นอำนาจในรัฐธรรมนูญ สามศูนย์เก้า ดังนั้นเวลาเราพูดถึงอำนาจนอกระบบเนี่ยผมกำลังจะบอกว่ามันมีอำนาจในรัฐธรรมนูญเลยอำนาจในระบบรัฐธรรมนูญเลยที่มันน่าขยักขยงและคุณต้องเอามันออกไป คืออย่าไปมองอย่าไปมองหลงกลว่าไปอยู่ใอำนาจนอกระบบแล้วมันคืออำนาจนอกรัฐธรรมนูญเท่านั้น คุณต้องจับให้ได้ว่าไอ้พวกที่มันแปลงกายแปลงร่างมาเป็นไวรัสเนี่ยนะกลมกลืนเนี่ยทำตัวเป็นประชาธิปไตยกลมกลืนเข้ามาในระบบในรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณจะเอายังไงกับมัน นี่เราแค่ขยักนี้ก่อนนะครับ เอาแค่ขยักเนี่ยเอาไอ้พวกสิ่งแปลกปลอมจากระบบประชาธิปไตยที่ทำตัวกลมกลืน และมาแฝงตัวอยู่ใน รัฐธรรมนูญเราเนี่ยเราจะเอาไอ้พวกนี้ออกไปยังไงเอาแค่ตรงนี้สตาร์ทนี่ก่อนเริ่มต้น นี่เป็นภารกิจที่ต้องทำนะครับและสิ่งเดียวเลยที่เราจะใช้ สำหรับการ เขาเรียกอะไรขจัด ความสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ออกไปได้เนี่ย สิ่งเดียวที่เราจะขจัดสิ่งนี้ออกไปได้ก็คือการเอาหลักประชาธิปไตยเนี่ยเข้าไปทาบ ไปจับมันคู่มองคู่เพราะมันแปลงตัวเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม มันแปลงตัวเป็นอำนาจในระบบ แต่ว่าเราต้องเอาอำนาจในระบบประชาธิปไตยเนี่ยไปจับมัน จับคู่มันแล้วโชว์ให้เห็นว่าสิ่งเนี้ยมันของปลอมและสิ่งเนี้ยมันของจริง คือคุณไม่มีวิธีการอื่นนะคุณต้องทำให้ประชาชนเห็นนะ แต่วิธีการขับไล่เนี่ยผมโดยส่วนตัวผมนะวิธีการขับไล่มันโดยวิธีการอื่นเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามัน อย่าเลย อย่าเลย จับมันมาประจานดีกว่า ดีกว่าเยอะ ผมอาจจะดูหน่อมแนมไปนิดนึงนะแต่ผมรู้สึกว่า process เนี่ยเราข้ามไม่ได้ เราข้ามเราข้ามกระบวนการที่เราจะถกเถียงกันใช้สติปัญญาอย่างสูงในการที่จะขับไล่อำนาจนอกระบบเนี่ยออกไปเนี่ยผมขอให้ญาตผมคิดว่าเราสามารถในวันนี้พศนี้นะเวลาผมพูดอย่างนี้มันมีคนชอบเถียงผมซึ่งผมก็รับฟังนะแต่ว่าผมไม่เห็นด้วย คือเวลาเราเห็นอำนาจนอกระบบอำนาจที่เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ยเราอยากจะใช้กำลังไปขับไล่เขา ผมคิดว่าสิ่งนี้คือหลุมพราง ถ้าคุณไปใช้วิธีการนะแต่ผมผมต้องดูเป็นรูปธรรมนะเอาผมยกตัวอย่างเมื่อเช้าผมขึ้นเฟซ ผมสงสัยมากเลยอย่างเช่นคำให้สัมภาษณ์ของคุณขวัญชัย ว่าหน้ากากขาวสี่สิบคนเนี่ยจะไปประท้วงที่ อุดรนะ แต่ว่าแดงอุดรเนี่ยขวัญชัยมีพันคน แล้วไปขู่ว่าจะไปกระทืบเขา ผมถามว่าอำนาจที่คุณจะไปกระทืบเขาคนพันคนไปกระทืบคนสี่สิบคนเนี่ยเป็นอำนาจในระบบประชาธิปไตยหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ คุณไม่สามารถใช้อำนาจซึ่งไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยไปขับไล่สิ่งที่ไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็คือส่วนเดียวกันเพียงแต่ว่าใส่เสื้อสีต่างกันเท่านั้นเอง มันก็แค่นั้น มันเป็นทางไม่คือตอนนี้เวลาเราต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันมีปัญหาว่าเว้ยสมมุติเราชนะนะด้วยวิธีการแบบนี้นะก็เหมือนกับที่เสื้อเหลืองชนะ ชนะในร่วมร่วมกับพวกคณะรัฐประหารแล้วก็ชนะด้วยกระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยแต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ประชาธิปไตย เสื้อแดงถ้าตกหลุมพรางอันนี้ก็จะได้เหมือนกัน ต่อให้คุณชนะในสมรภูมิแบบย่อยๆนี่นะแต่สุดท้าย พอคุณชนะเสร็จนะคุณกระทืบหน้ากากขาวไปได้สี่สิบคนจนมันไม่กล้าออกมาได้นะคุณก็ไม่ได้ประชาธิปไตย ทำลายสังคมทั้งคู่ ระบอบประชาธิปไตยอ่ะ เป็นระบบที่หนึ่ง เชื่อว่า อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นี่กฎข้อที่หนึ่ง สอง ประชาประชาธิปไตยเชื่อว่ารู้ยอมรับว่าประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยนั้นเนี่ยมีความคิดที่หลากหลาย คนมันเยอะอะเราคิดไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงยอมให้มีพื้นที่ที่แตกต่างหลากหลายได้ปรากฏตัวขึ้นและพิสูจน์ว่าความคิดของคุณนั้นเนี่ยเป็นความคิดที่มีเหตุผลและมีประสิทธิภาพสูงกว่าได้พิสูจน์ เสื้อขาวหน้ากากขาวมีสิทธิพิสูจน์ ผมคิดว่าเขามีสิทธิพิสูจน์พอๆกับเสื้อแดงที่มีสิทธิพิสูจน์ แต่ถ้าเราบอกว่าสังคมนี้เป็นสังคมของรัฐบาลเราเป็นรัฐบาลเสื้อแดงเราก็เป็นเป็นพื้นที่ของเราเท่านั้นผมคิดว่าอย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย เราต้องยืนยันหลักการเราไม่ได้ยืนยันโปรเทครัฐบาล เราต้องยืนหลักการประชาธิปไตยยืนให้อยู่นะ ถ้ายืนไม่อยู่นะ เราก็จะมีแก๊งสเตอร์สองแก๊งสู้กันถล่มกันชนะไป ไม่ได้ประชาธิปไตยขอบคุณครับ
ที่บก.ลายจุดนะครับได้ทำให้แอร์ที่ไม่เย็นอยู่แล้วนะครับบรรยากาศร้อนรุ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับ สมตามความปรารถนานะครับตรงตามเจตนารมณ์อาจารย์สมศักดิ์เจียมนะครับ แม้ว่าจะอ้อมไปหาสวสรรหา นะครับแม้ว่าจะอ้อมไปหาองค์กรอิสระโอเคครับผม เลิศ ท่านผู้มีเกียรติครับอย่างนี้นะครับพี่บก.ลายจุดได้พูดเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งคืออย่าใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญขับไล่สิ่งที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะสุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับสำคัญอยู่ที่การเปิดพื้นที่ให้หลากหลายนะครับ